สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์ชนะสิทธิ์ นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Law To U by TU LAW Centre โดยศูนย์นิติศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งรายการของเราจะนำสาระความรู้กฎหมายดีๆมาฝากทุกท่าน โดยพวกเราจะได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านกฎหมายหลากหลายสาขามาให้ความรู้ สำหรับใน episode นี้เรายังอยู่กับท่านอาจารย์ดอกเตอร์อำนาจตั้งคีรีพิมาน ซึ่งจะมาให้ความรู้พวกเราภายใต้หัวข้อกฎหมายลักษณะละเมิด สวัสดีครับอาจารย์อำนาจครับ
สวัสดีครับ
ครับจาก episode ก่อนนะครับที่ท่านอาจารย์ได้ให้ความรู้พวกเราไปในหัวข้อความรับผิดเพื่อละเมิดของบุคคลอื่น ซึ่งก็ได้จบไปแล้ว ใน episode นี้อาจารย์จะมาให้ความรู้พวกเราในหัวข้อใหม่เกี่ยวกับบทสันนิษฐานความรับผิดเพื่อละเมิด จึงอยากเรียนถามอาจารย์เป็นเบื้องต้นว่าบทสันนิษฐานความรับผิดเพื่อละเมิดมีลักษณะเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ครับสำหรับเรื่องบทสันนิษฐานความรับผิดในทางละเมิดนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าในในเรื่องของการฟ้องร้องกันในเรื่องความรับผิดในทางละเมิดเนี่ยครับโดยหลักแล้วเวลามีการฟ้องร้องกันเนี่ยคนที่กล่าวอ้างว่ามีการทำละเมิดเกิดขึ้นจะต้องเป็นผู้มีภาระในการพิสูจน์นะครับอย่างสมมุตินายกอไก่ไปตีนายขอไข่เนี่ยแล้วนายขอไข่จะมาฟ้องนายกอไก่ว่าเฮ้ยกอไก่ทำละเมิดตนเนี่ยขอไข่ต้องไปศาลแล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ากอไก่เนี่ยเป็นคนเอาไม้มาตีตนทำให้ตนเสียหายนะครับการกระทำของกอไก่เป็นการกระทำโดยจงใจอะไรก็ว่าไป ถ้าพิสูจน์ได้ดังนั้นนะครับศาลก็จะพิพากษาให้นายกอไก่เนี่ยต้องรับผิดเพื่อละเมิด ในทางกลับกันถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ขอไข่ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นหลักทั่วไปในเรื่องละเมิดแล้วก็ใช้กับเรื่องพยานหลักฐานโดยทั่วไปผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นนำสืบนะครับอย่างไรก็ดีนะครับหลักกฎหมายบางประการในเรื่องละเมิดเนี่ยจะมีเรื่องของการเอ่อเอ่อมีเรื่องของข้อสันนิษฐานความรับผิดในทางละเมิดว่าถ้ามีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นนะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไอ้คนนี้เป็นคนผิด นะครับพอกฎหมายสันนิษฐานไว้แล้วว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนผิดแปลว่าอะไรฮะแปลว่าภาระการพิสูจน์เนี่ยมันจะโอนไปยังคนที่ถูกฟ้องแล้วทีนี้ นะครับถ้าคนที่ถูกฟ้องเขาพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาไม่ควรจะต้องรับผิด นะครับเขาก็จะต้องเป็นฝ่ายรับผิดไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของบทสันนิษฐานความรับผิดในทางละเมิดนะครับโดยโดยในเบื้องต้นครับ
ครับจากลักษณะทั่วไปของบทสันนิษฐานความรับผิดในทางละเมิดที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวมา ก็จะมีลักษณะเป็นการผลักภาระการพิสูจน์ให้กับผู้กระทำละเมิด ซึ่งก็มีหลายกรณีด้วยกันนะครับ โดยเริ่มจาก การกระทำละเมิดที่มีที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายอันเกิดจากสัตว์ครับอาจารย์ ในประเด็นนี้จึงอยากจะให้อาจารย์ช่วยขยายความครับ
ครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบทสันนิษฐานความรับผิดในทางละเมิดเนี่ยนะครับมันก็จะปรากฏอยู่ใน บทบัญญัติกฎหมายในทางละเมิดหลายๆมาตราเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของความรับผิดเพื่อความเสียหายที่เกิดจากทรัพย์ นะครับก็คือจะเป็นกรณีที่ มันมีเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากทรัพย์บางประเภทนะครับเช่นสัตว์นะครับโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือว่ายานพาหนะอันเดินด้วยอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับในกรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้นจากทรัพย์เหล่านี้นะครับ ภาระการพิสูจน์เนี่ยโดยหลักแล้วมันจะตักมายังตัวคนที่เป็นคนที่เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทรัพย์นั้นที่จะต้องพิสูจน์ว่าตนไม่ควรจะต้องรับผิดเพราะอะไร นะครับซึ่งมาตราแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็จะอยู่ในมาตรา สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ ความรับผิดเพื่อความเสียหายอันเกิดจากสัตว์นะครับซึ่งหลักการของมันก็มีว่าหนึ่งนะครับต้องมีความเสียหายที่เกิดจากสัตว์ นะครับอาจจะเป็นสุนัขกัดแมวข่วนอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับแล้วก็คนที่จะต้องรับผิด ในกรณีนี้เนี่ย มีอยู่สองคนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือเจ้าของสัตว์ หรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของคนใดคนหนึ่งนะครับหมายความว่าถ้าเจ้าของเป็นผู้ดูแลเองก็เจ้าของก็โดยหลักเป็นผู้รับผิดนะครับแต่ถ้าเจ้าของได้ฝากให้คนอื่นดูในขณะที่ในลักษณะที่เจ้าของไม่ได้มาดูแลอะไรเลยในตอนนั้นนะครับคนที่รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของก็จะต้องเป็นผู้รับผิด นะครับทีนี้อย่างไรก็ดีนะครับ แม้จะเข้าเงื่อนไขดังกล่าวแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาแทนเจ้าของจะต้องรับผิดเสมอไป นะครับเขายังสามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ต้องรับผิด เพราะอะไร นะครับซึ่งหลักกฎหมายบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่ต้องรับผิดนะครับถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์หรือตามพฤติการอย่างอื่นหรือพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นย่อมจะต้องเกิดมีขึ้นได้ทั้งที่ได้ใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าเจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรักษาไว้แทนเจ้าของเนี่ยนะครับเขาได้ใช้ความระวังตามสมควรในการดูแลสัตว์และมีการล่ามโซ่สัตว์ไว้อย่างดีเลี้ยงอยู่ในกรงนะครับปิดรั้วอะไรไว้เรียบร้อยนะครับแต่ไม่ว่าเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่สัตว์มันดันหลุดออกไปได้อย่างเงี้ยถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเช่นนั้นแล้วเขาก็ไม่ต้องรับผิดนะครับทีนี้ จะอธิบายให้เห็นภาพนะครับว่าในเรื่องนี้จากข้อเท็จจริงเนี้ยภาระการพิสูจน์เป็นยังไงนะครับเช่นสมมุตินายกเป็นเจ้าของสุนัขนะครับเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่งแล้วสมมุติว่าสุนัขไปกัดนายขอ นะครับก็เป็นกรณีความเสียหายที่มันเกิดจากสัตว์ถูกไหมครับในที่นี้ก็คือสัตว์ของนายก ขอไข่ก็สามารถนำคดีนี้มาฟ้องเป็นคดีแพ่งนายกได้ฟ้องเรียกค่าค่าสินไหมทดแทนในทางละเมิดใช่ไหมครับให้มีการชดใช้ค่าเสียหายกัน สิ่งที่ขอไข่ต้องทำเวลามาศาลก็คือพิสูจน์ให้ได้ว่าเนี่ยเขาได้รับความเสียหายจากสัตว์ตัวนี้ นะครับแล้วสัตว์ตัวนี้เนี่ยมีนายกอไก่เป็นเจ้าของ แค่เขาพิสูจน์ได้ดังนั้นนะครับภาระการพิสูจน์ของเขาก็หมดลงแล้วทีนี้ก็จะเป็นภาระของกอไก่และที่จะต้องมีหน้าที่ในการพิสูจน์ว่าตนไม่ควรจะต้องรับผิดเพราะอะไร ตามหลักกฎหมายก็คือถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ใช้ความระวังในการดูแลสัตว์แล้วกอไก่ก็ไม่ต้องรับผิด นะครับก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของภาระการพิสูจน์มันโอนเอ่อมันโยนกันไปโยนกันมาอย่างเงี้ยนะครับในทางละเมิด
ครับสำหรับบทสันนิษฐาน เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดจากสัตว์ก็เป็นบทสันนิษฐานประเภทหนึ่งนะครับแต่ว่าจากที่ท่านอาจารย์ได้อธิบายมาเมื่อครู่นี้ยังมีความเสียหายที่เกิดจากทรัพย์อื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะในประเด็นนี้มี เงื่อนแง่หรือนัยสำคัญที่ต่างจากความเสียหายที่เกิดจากสัตว์อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับในเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากยานพาหนะนะครับเอ่อเรื่องนี้ก็จะอยู่ในมาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเอ่อมันเป็นเรื่องถ้าใช้คำในตัวบทนะครับเขาใช้ว่าเอ่อเรื่องของความเสียหายอันเกิดจากยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล นะครับเอ่อถ้าจะพูดได้เห็นภาพก็คือรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับเป็นยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล ถ้ามีเหตุเอ่อชนกันเกิดขึ้นเช่นขับรถแล้วไปชนคนที่กำลังเดินถนนอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นกรณีตามมาตรานี้นะครับ มาตรา สี่สามเจ็ด เนี่ยบอกว่าถ้าเป็นกรณีที่ มีความเสียหายอันเกิดจากยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลตรงนี้เนี่ยนะครับเขาให้ผู้ครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะในขณะเกิดเหตุนั้นเนี่ยเป็นผู้รับผิด นะครับ ถ้ามีทั้งผู้ครอบครองและผู้ควบคุมดูแลยานพาหนะอยู่ในรถคันเดียวกันอยู่ณเวลานั้นในเวลาเดียวกันต้องรับผิดทั้งคู่ นะครับถามว่าผู้ครอบครองคืออะไรก็คนที่ยึดถือรถไว้อาจจะเป็นเจ้าของที่นั่งรถไปด้วยเป็นต้นนะครับส่วนผู้ควบคุมดูแลยานพาหนะคือใครถ้าเป็นกรณีรถยนต์ก็คือคนที่ควบคุมพวงมาลัยเหยียบคันเร่งถูกไหมครับหลักกฎหมายก็บอกว่าถ้ามีความเสียหายอย่างนี้เกิดขึ้นนะนะครับตัวผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมดูแลต้องรับผิด อย่างไรก็ดีนะครับ ก็เหมือนเดิม อาจจะมีข้อยกเว้นความรับผิดได้นะครับแต่ทั้งนี้ข้อยกเว้นความรับผิดในเรื่องนี้ตามมาตรา สี่สามเจ็ด เรื่องยานพาหนะเนี่ยจะต่างจากข้อยกเว้นความรับผิดในมาตรา สี่ร้อยสามสิบสาม ในเรื่องของสัตว์ โดยสิ้นเชิง นะครับ ย้อนย้อนความจำสักนิดหนึ่งนะครับในมาตรา สี่สามสาม ความรับผิดที่เกี่ยวกับสัตว์ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตัวเจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรักษาเนี่ยเขาไม่ต้องรับผิดถ้าเขาได้ใช้ความระวังตามสมควรแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นกรณีของความเสียหายที่เกิดจากยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลเนี่ย แม้ว่าคนขับหรือผู้ครอบครองจะพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ใช้ความระมัดระวังแล้วเขาก็อาจจะต้องรับผิด นะครับเพราะว่าข้อยกเว้นในทางกฎหมายของมาตรา สี่สามเจ็ด ที่จะทำให้เขาไม่ต้องรับผิดเนี่ยมันแคบมากๆเลยนะครับโดยข้อยกเว้นที่จะทำให้เขาไม่ต้องรับผิดเนี่ยมีอยู่เพียงสองเหตุนะครับก็คือตัวบทบอกว่าเว้นแต่ผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมดูแลเนี่ยยานพาหนะเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัย นะครับ อันนี้ประการแรก ซึ่งการจะพิสูจน์ว่าอะไรเป็นเหตุสุดวิสัยเนี่ยยากมากๆเลยนะครับ อาจจะต้องถึงขนาดเกิดลมพายุแรงมากนะครับ ควบคุมรถไม่ได้นะครับ ทำให้รถไปชนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ อุปกรณ์ในรถเสียนะครับ โดยที่ไม่รู้สาเหตุอย่างเงี้ย แนวความพิพากษาศาลฎีกาถือว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เหตุเหตุสุดวิสัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องรับผิดอยู่ นะครับ ข้อยกข้อยกเว้นความรับผิดอีกประการหนึ่งคือผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมดูแลเนี่ยต้องจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดจากความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเอง หมายความว่าถ้ามีรถไปชนนะครับโดยหลักก็คือผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมดูแลต้องรับผิดถูกไหมครับแต่ถ้าผู้ครอบครองหรือควบคุมดูแลเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะ คนที่โดนชนเนี่ยนะครับวิ่งมาตัดรถเราวิ่งมาตัดหน้ารถเราโดยกระทันหัน อย่างเงี้ยก็เป็นกรณีที่ความเสียหายเกิดจากความผิดของผู้เสียหายแต่เพียงฝ่ายเดียวก็คือพูดง่ายๆก็คือผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้นนะครับซึ่งซึ่งมันก็ยากพอสมควรที่จะพิสูจน์นะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยต้องการถึงขนาดที่ว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยผิดแต่เพียงฝ่ายเดียว ถ้าผู้เสียหายผิดอยู่บ้างแต่ไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับตัวคนขับรถคนควบคุมดูแลคนครอบครองเนี่ยก็ยังต้องรับผิดอยู่เพียงแต่อาจจะลดค่าสินไหมทดแทนลงได้ตามส่วนตามหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องอื่นคือในที่นี้คือมาตรา สี่สี่สอง สำหรับท่านที่สนใจลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้หรืออาจจะมีอาจารย์ท่านอื่นมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้ในภายหลังนะครับ
ครับสำหรับประเด็นถัดไปนะครับอาจารย์ก็จะเป็นในส่วนของบทสันนิษฐานความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นซึ่งเราอาจจะเคยเห็นตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ต่างๆที่ต้นไม้อาจจะล้มลงมาจากบ้านหรือว่าหลังคาเกิดพังทลายลงมาแล้วก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลหรือทรัพย์สินของบุคคล ในกรณีแบบนี้ในทางกฎหมาย มีนัยสำคัญยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเอ่อความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นแล้วก็ต้นไม้อะนะครับเอ่อก็จะอยู่ในมาตรา สี่ร้อยสามสิบสี่ ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเอ่อหลักการก็มีอยู่ว่าถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นจากโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นนะครับก่อสร้างไว้ชำรุดบกพร่องหรือบำรุงรักษาไม่เพียงพอแล้วปรากฏว่ามันเกิดความเสียหายขึ้นอย่างตามที่ยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ครับหลังคาถล่มลงมานะครับหรือว่ารางน้ำที่ติดอยู่กับตัวบ้านเนี่ยนะครับมันชำรุดและน้ำมันรั่วลงมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วมาโดนหัวคนได้รับความเสียหายสกปรกอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะเข้าเอ่อเอ่อก็จะเข้า มีกรณีให้ต้องพิจารณาตามมาตรา สี่สามสี่ ตรงนี้นะครับซึ่งมาตรา สี่สามสี่ เนี่ยกำหนดว่าให้คนที่เป็นผู้ครองโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นๆเนี่ยต้องรับผิด นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเขาพิสูจน์ได้ว่า เขาได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการดูแลแล้วหรือยัง ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการดูแลแล้วนะครับผู้ครองก็ไม่ต้องรับผิด นะครับแต่ทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครรับผิดเลยนะครับเพราะกฎหมายบอกต่อไปว่าแม้ผู้ครองจะไม่ต้องรับผิด แต่เจ้าของก็ต้องรับผิด นะครับทีนี้เจ้าของเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นความรับผิดเลยนะครับคือถ้าพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากโรงเรือนก่อสร้างไว้ชำรุดบกพร่อง บำรุงรักษาไม่เพียงพอนะครับ พิจารณาผู้ครองก่อนว่าผู้ครองเขาใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการดูแลหรือยัง ถ้าผู้ครองไม่ได้ใช้ความระวังตามสมควรในการดูแลผู้ครองก็รับผิดไป นะครับแต่ถ้าผู้ครองเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ใช้ความระวังตามสมควรในการดูแลแล้วผู้ครองก็ไม่ต้องรับผิดคนที่ต้องรับผิดคือตัวเจ้าของ นะครับหลักการเดียวกันใช้กับเรื่องต้นไม้เช่นกันเวลามีเหตุต้นไม้ล้มนะครับก็ดูก่อนว่าผู้ครองใช้ความระวังตามสมควรในการดูแลหรือยังถ้าผู้ครองใช้แล้วผู้ครองไม่ต้องรับผิดเจ้าของต้นไม้ก็ต้องเป็นผู้รับผิด นะครับอันนี้คือมาตราสี่สามสี่นะครับ
ครับและสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับที่เอ่อผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นข่าวต่างๆว่ามีการทำกระถางต้นไม้หล่นลงมาจากคอนโดการทำสิ่งของการทำก้อนหินอะไรต่างๆหล่นลงมาแล้วเกิดความเสียหายขึ้นซึ่งเป็นเรื่องบทสันนิษฐานเอ่อที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายจากสิ่งของตกหล่นในประเด็นนี้อยากจะให้อาจารย์ได้อธิบายครับ
ครับในเรื่องนี้นะครับหลักกฎหมายไม่ไม่ซับซ้อนเลยนะครับจะบัญญัติอยู่ในมาตราสี่สามหกนะครับเขาบอกว่าบุคคลผู้อยู่ในโรงเรือนนะครับต้องรับผิดชอบในความเสียหายอันเกิดเพราะของตกหล่นจากโรงเรือนนั้น นะครับหรือเพราะทิ้งขว้างของไปตกในที่อันมิควรนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่มีกระถางต้นไม้ตกหล่นไปโดนหัวคนนะครับจากอาจจะเป็นจากห้องคอนโดหรือจากระเบียงบ้านของเราอะไรเงี้ยนะครับโดยหลักผู้ที่จะต้องรับผิดเนี่ยเขาใช้คำว่าผู้อยู่ในโรงเรือน นะครับผู้อยู่ในโรงเรือนในที่นี้หมายความว่าอะไรนะครับโดยหลักก็คือคนที่เป็นผู้ที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจว่าบริหารจัดการกิจการภายในภายในครัวเรือนนั้นนะครับโดยหลักก็อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว นะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้าถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับก็อาจจะดูคนที่มีชื่อเป็นเจ้าบ้านอยู่ในทะเบียนบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับก็รับผิดแต่เพียง ผู้เดียวนะครับทีนี้อาจจะมีคนเห็นว่ารู้สึกไม่แฟร์เลยนะครับทำไม คนที่ กฎหมายใช้คำว่าผู้อยู่ในโรงเรือนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ของตกหล่นไปเลยถูกไหมครับมันอาจจะมีสาเหตุเกิดจากการที่บริวารในบ้านนั้นในในห้องคอนโดนั้นเนี่ยเป็นคนไปชนกระถางแล้วมันตกหล่นมาทำไมผู้อยู่ในโรงเรือนเนี่ยต้องรับผิดก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าหลักกฎหมายในส่วนนี้ก็บัญญัติไว้อย่างนี้ก็เพราะว่าคนที่เขาเดินผ่านไปมาแล้วเขาโดนของตกหล่นมาจากบนห้องหรือโรงเรือนอะไรต่างๆเนี่ย เขาคงไม่รู้หรอกว่ามีใครอยู่ในบ้านบ้างถูกไหมฮะไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในห้องบ้างเพราะฉะนั้นในทางหลักการแล้วเนี่ยเขาเลยให้พิสูจน์แค่ว่ามีของตกหล่นลงมานะพิสูจน์ได้อย่างนั้นปุ๊บผู้อยู่ในโรงเรือนคนที่มีชื่อเป็นเจ้าบ้านหรือควบคุมกิจการต่างๆภายในโรงเรือนนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นผู้รับผิดนะครับแต่ทีนี้ ผู้อยู่ในโรงเรือนถ้ารับผิดแล้วนะครับอาจจะไปไล่เบี้ยเอาจากคนที่ก่อให้เกิดความเสียหายจริงๆก็ได้อันนั้นเป็นอีกเรื่องนึง นะครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้สาระความรู้ดีๆภายใต้หัวข้อกฎหมายลักษณะละเมิดเป็นจำนวนมากเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์อำนาจตั้งคีรีพิมานครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับและในโอกาสต่อไปรายการ Law To U by TU Law Center จะนำเสนอสาระความรู้ดีๆทางด้านกฎหมายในหัวข้อใดนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ